อย่าเพิ่งจองรถ Aion ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้
มาเร็ว มาดูกันโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้ Aion Y plius 490 elite เหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช้ออปชั่นเยอะ เน้นระยะทางไกลวิ่งได้ 490 กิโลเมตร ราคา 899,900 บาท ใช้เงินออกรถเพียง 44,995 บาท ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด หรือรับดอกเบี้ยต่ำสุด 1.98% เลยครับ
Aion Y plius 410 premium เหมาะสำหรับคนใช้งานในเมือง ออปชั่นครบ จัดเต็มวิ่งได้ไกล 410 กิโล ราคา 859,900 ใช้เงินออกรถเพียง 42,995 ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือน หรือเลือกรับดอกเบี้ย 1.98%
Aion Y plius 490 premium เหมาะสำหรับสายแคมปิ้ง ชอบออปชั่นจัดเต็ม และวิ่งระยะทางไกลได้ 490 กิโลเมตร ราคา 995,900 บาท ใช้เงินออกรถเพียง 49,795 บาท ผ่อนนาน 84 งวด หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% ผ่อน 4 ปี หรือเลือกซื้อเป็นเงินสด แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 2 ปีเลยนะคะ
กลุ่มลูกค้าอาชีพพิเศษ ข้าราชการ แพทย์ พยาบาล และพนักงานประจำ เริ่มต้นดาวน์ Aion Y plius ทุกรุ่นได้ที่ 0% ผ่อนนานสุด 84 เดือน
โปรโมชั่นบัตรเครดิต ผ่อนเงินดาวน์ได้สูงสุดถึง 100,000 บาท รับดอกเบี้ย 0% นาน 10 เดือน และยังแถมได้รับเงินกลับบ้านกันด้วยนะคะ
โปรโมชั่นตีแลกเทิร์นนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ มีบริการเช็คราคาถึงที่บ้านให้ราคาดี และบริการนำรถใหม่ส่งให้ทั่วประเทศ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามแฟนเพจ Facebook ทาง YouTube และ TikTok กันด้วยนะครับ
ไว้วางใจ ฝ่ายขาย Aion นวมินทร์ให้ Team นู๋ก้อยดูแลนะคะ
อุ่นใจกับ VGroup cars บริการครบจบทุกเรื่องรถ เฮ้
เย้